ก่อนที่เมืองไฟสว่างใสจะเกิดขึ้น ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักเทคโนโลยีสมัยใหม่ มียุคสมัยโบราณเมื่อบรรพบุรุษของเรา โฮโม ฮาบิลิส รุ่นแรก ก้าวเดินอย่างระมัดระวังบนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ที่นั่น ท่ามกลางธรรมชาติอันดิบเถื่อน พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางแห่งการเอาชีวิตรอดที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เรียนรู้การล่าสัตว์ การเก็บของป่า การสร้างเครื่องมือ และการสร้างชุมชน เรื่องราวในวันนี้จะพาเราย้อนกลับไปยังช่วงเวลานั้น เพื่อสัมผัสชีวิต ความปรารถนา และความมุ่งมั่นอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษมนุษย์ ในเส้นทางแห่งการค้นหาชีวิตและการเติบโต วันใหม่ขึ้นอีกครั้ง บนทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ แสงรุ่งอรุณอ่อนโยนส่องผ่านชั้นเมฆบางๆย้อมสีทองทั้งผืนดินโบราณ อากาศบริสุทธิ์ สายลมพัดผ่านหญ้าป่า พัดพาความหอมของดินชื้นและหมอกยามเช้า จากกระท่อมเล็กๆที่สร้างจากกิ่งไม้และใบแห้ง เงาสี่คนค่อยๆก้าวออกมา เริ่มต้นวันใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และอันตราย นั่นคือมนุษย์ โฮโมฮาบิลิสสี่คน บรรพบุรุษอันห่างไกลของเรา มนุษย์กลุ่มแรกที่รู้จักใช้เครื่องมือและอาวุธ เพื่อความอยู่รอดท่ามกลางธรรมชาติป่าที่เต็มไปด้วยอันตราย วันนี้ เช่นเดียวกับทุกวัน สี่คนกลับมาเดินทางต่อเพื่อหาอาหาร ภารกิจสำคัญที่สุดที่กำหนดความอยู่รอดของพวกเขา ครั้งนี้ ทุกคนถือหอกหยากๆไม้ยาวที่มีปลายลับแหลมด้วยหิน อาวุธง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพสำหรับการป้องกันตัวและล่าสัตว์ สี่คนเดินระมัดระวังผ่านพุ่มหญ้าสูง สายตาสังเกตทั่วทุกที่ หูฟังเสียงผิดปกติทั้งหมด พวกเขารู้ว่าในโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์นี้ อันตรายอาจมาจากที่ใดก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ หลังจากเดินไปได้ระยะหนึ่ง สี่คนตัดสินใจปีนขึ้นหินก้อนใหญ่เพื่อมองเห็นสิ่งรอบข้างได้ชัดเจนขึ้น หินสูงประมาณ 3 เมตร พื้นผิวครุขระ แต่พอปีนขึ้นไปได้ จากตำแหน่งสูงนี้ พวกเขาสามารถสังเกตพื้นที่กว้างใหญ่ของทุ่งหญ้า สายตาพวกเขาสำรวจทั่วทุกที่ มองหาสัญญาณใดๆของเหยื่อหรือพยันตราย แล้วจากที่ไกล ภาพประหลาดปรากฏขึ้น กระต่ายยักษ์สมัยโบราณ สูงเกือบ 2 เมตร น้ำหนักอาจเกิน 100 กิโลกรัม กำลังเคลื่อนตัวช้าๆบนทุ่งหญ้า นี่ไม่ใช่กระต่ายเล็กๆที่เรารู้จักในปัจจุบัน แต่เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่และอันตรายของยุคก่อนประวัติศาสตร์ ขนสีน้ำตาลหนาของมันระยิบระยับใต้แสงแดด หูยาวตั้งขึ้นสูง และขาหลังที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรง กระต่ายยักษ์ก็กำลังเดินทางเพื่อหาอาหารของมัน แต่ไม่เหมือนกระต่ายกินหญ้าทั่วไป กระต่ายโบราณตัวนี้ยังเป็นนักล่าดุร้ายเมื่อจำเป็น แล้วต่อหน้าสี่คนที่กำลังสังเกต ทิวทัศน์น่ากลัวเกิดขึ้น กวางตัวเล็กกำลังกินหญ้า ไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังซุ่มคอย กระต่ายยักษ์พุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วน่าทึ่ง กวางรู้ตัวถึงอันตรายและพยายามหนี แต่สายเกินไป กระต่ายยักษ์ด้วยกรงเล็บคม เหมือนมีดและฟันที่กัดแรง โจมตีกวาง เพียงไม่กี่วินาที กวางไม่ทันวิ่งหนีก็เสียชีวิตจากการกัดที่รุนแรง มนุษย์โฮโมฮาบิลิสสี่คนนั่งบนที่สูงเห็นทั้งหมด ตาเบิกกว้างด้วยความสยองขวัญ พวกเขาไม่เคยเห็นกระต่ายที่ดุร้ายและอันตรายขนาดนี้ พวกเขามองกัน สายตาเต็มไปด้วยความกลัว และพร้อมใจกันเข้าใจว่าต้องออกจากที่นี่ทันที สี่คนรีบไต่ลงจากหิน พยายามไม่ทำเสียงดัง พวกเขาวิ่งเร็วไปยังหินก้อนใหญ่อีกก้อนที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อหลบ หวังว่ากระต่ายยักษ์ที่กำลังหมกมุ่นกับเหยื่อจะไม่สังเกตพวกเขา พวกเขาหลบหลังหิน กลั้นหายใจ หัวใจเต้นรัว แต่ไม่คาดคิด กระต่ายยักษ์ด้วยดวงตาที่แหลมคมและหูที่ไวมาก ได้กลิ่นว่ามีบางสิ่งกำลังจับตามองมัน มันเงยหัวขึ้น จมูกสูดอากาศ หูหันไปยังหินที่สี่คนกำลังซ่อนอยู่ จากนั้นมันทิ้งเหยื่อที่เพิ่งล่ามา พุ่งไปยังหินด้วยความเร็วน่ากลัว กระต่ายเข้าใกล้หิน เดินรอบๆ ดมกลิ่นและค้นหา จมูกมันสูดแรง พยายามระบุตำแหน่งที่แน่นอนของผู้บุกรุก มนุษย์โฮโมฮาบิลิสสี่คนหดตัวหลังหิน มือกำหอกแน่น ร่างกายสั่นด้วยความกลัว พวกเขาได้ยินเสียงหายใจหนักของสัตว์ เสียงเท้าของมันขูดพื้น ในที่สุด สี่คนรู้ว่าไม่สามารถซ่อนตัวตลอดไปได้ กระต่ายจะพบพวกเขาไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาแลกสายตากันอย่างรวดเร็ว และพร้อมใจกันพุ่งออกมา วิ่งหนีอย่างสุดกำลัง กระต่ายยักษ์เห็นเงาสี่คนกำลังวิ่ง ไล่ตามทันที การไล่ล่าที่ฆ่าชีวิตเริ่มขึ้นทันที กระต่ายด้วยการกระโดดยักษ์ ทั้งวิ่งทั้งไล่ตามสี่คน แต่ละการกระโดดของมันยาว 4-5 เมตร สร้างเสียงดังก้องเหมือนฟ้าร้องบนทุ่งหญ้า สี่คนวิ่งอย่างสุดกำลัง เท้าเหยียบแรงลงพื้น ลมหายใจเร่งรีบ แต่กระต่ายวิ่งเร็วมาก เร็วกว่ากำลังคนมาก เพียงไม่นาน มันไล่ทัน และแม้กระทั่งสกัดทางสี่คนได้ กระต่ายยักษ์ยืนขวางทาง ดวงตาแดงจ้องตรงมาที่สี่คน ฟันโผล่ออกมาอย่างข่มขู่ รู้ว่าไม่สามารถหนีไปได้อีกแล้ว สี่คนหยุดและตัดสินใจต่อสู้ นี่คือเวลาที่สัญชาตญาณการอยู่รอดของบรรพบุรุษมนุษย์พุ่งขึ้นแรงที่สุด พวกเขายกหอกขึ้น จัดรูปแบบการป้องกัน พร้อมเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดตรงหน้า กระต่ายพุ่งเข้ามา กรงเล็บคมวงขึ้น สี่คนหลบและใช้หอกแทงกลับ การต่อสู้ดุเดือดเริ่มขึ้น พวกเขาประสานกัน คนหนึ่งดึงความสนใจ อีกสามคนโจมตีจากด้านต่างๆ หอกของพวกเขาแทงเข้าไปในตัวกระต่าย ทำให้มันร้องด้วยความเจ็บปวด การต่อสู้ยาวนาน ทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บ มนุษย์โฮโมฮาบิลิส คนหนึ่งถูกกรงเล็บของกระต่ายข่วนที่ไหล่ เลือดไหลเปียกเสื้อหนังสัตว์ แต่กระต่ายก็ไม่ดีกว่า บาดแผลหลายแห่งจากหอกทำให้มันอ่อนแอลง เลือดแดงเข้มไหลจากบาดแผลบนร่างกายใหญ่โตของมัน หลังจากต่อสู้ระยะหนึ่ง กระต่ายยักษ์ตระหนักว่ามนุษย์เล็กๆเหล่านี้ไม่ใช่เหยื่อที่ง่าย มันบาดเจ็บหนัก เสียเลือดมาก และเริ่มรู้สึกเหนื่อย สี่คนตระหนักว่านี่คือโอกาสหนี พวกเขาไม่ลังเล หันหลังและวิ่งหนีด้วยพลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ กระต่ายที่บาดเจ็บหนัก สามารถแต่ร้องด้วยความโกรธ แต่ไม่มีพลังที่จะไล่ตามอีก มันยืนอยู่ที่เดิม มองตามเงาสี่คนที่กำลังวิ่งห่างออกไป แล้วหันกลับไปเลียบาดแผลของมัน สี่คนวิ่งไปเรื่อยๆจนรู้สึกปลอดภัย แล้วหยุดริมต้นไม้ใหญ่เพื่อพักผ่อน พวกเขานั่งทะลุลงใต้ร่มไม้ หอบหืด เหงื่อโชกทั้งตัว พวกเขาตรวจสอบบาดแผลของกันและกัน ใช้ใบไม้ผูกพันแบบคร่าวๆ โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหนักเกินไป พวกเขารอดชีวิตจากการเผชิญหน้ากับหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดของยุคก่อนประวัติศาสตร์ หลังจากพักผ่อนและฟื้นพลัง สี่คนรู้ว่าพวกเขายังต้องหาอาหารต่อ ท้องพวกเขายังหิว และยังมีเวลาอีกยาว พวกเขาลุกขึ้น ถือหอกและออกเดินทางอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาเดินระมัดระวังมากขึ้น หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่อาจมีสิ่งมีชีวิตอันตราย เดินไปได้ระยะหนึ่ง พวกเขาพบต้นไม้ที่กำลังหยดน้ำหวาน หยดน้ำหวานสีทองใสหยดลงมาจากลำต้น สร้างเป็นแนวเงางาม สี่คนเข้าไปใกล้ สังเกตด้วยความสงสัย คนหนึ่งระมัดระวังแตะมือกับหยดน้ำหวาน ยกขึ้นดมกลิ่น แล้วลองชิม รสหวานของน้ำหวานแผ่ซ่านในปาก ทำให้เขายิ้ม รู้ว่านี่คือสิ่งที่กินได้และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง สี่คนร่วมกันกินน้ำหวานจากต้นไม้ พวกเขาใช้มือรองหยดน้ำหวานเลียจนหมด พวกเขายังเด็ดใบอ่อนของต้นไม้มากินด้วย ช่วยเติมท้องและเตรียมพลังงานสำหรับการเดินทางต่อไปเพื่อหาอาหาร แม้วันนี้จะเต็มไปด้วยอันตรายและความยากลำบาก แต่พวกเขายังรอดชีวิต พวกเขาเรียนรู้บทเรียนอันมีค่าเกี่ยวกับความระมัดระวังและจิตวิญญาณการต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิต และพวกเขารู้ว่าตราบใดที่ยังมีความสามัคคีและไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาจะหาทางอยู่รอดบนทุ่งหญ้าป่านี้ได้เสมอ นั่นคือเรื่องราวของวันหนึ่งที่เต็มไปด้วยความท้าทายของบรรพบุรุษมนุษยชาติ บทเรียนเกี่ยวกับความกล้าหาญ ความสามัคคี และเจตจำนงอันแข็งแกร่งต่อหน้าอันตรายถึงตาย